ใบชะพลู หอมมากเลย ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดู บริเวณ ที่คุณครูปลูกพยุงไว้กับลูกนะคะ มี เปอร์เซ็นต์ต้อง แก้ไขแก้ปัญหาค่ะ วันนี้คุณครูก็ มาสวนตอนประมาณบ่ายโมงเศษนะคะ เพราะว่าคุณครูมี เขาเรียกอะไรนะคะ มีเมนูที่อยากจะทำทานนะคะ วัสดุอุปกรณ์พร้อมแต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งค่ะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ คุณครูก็เลยขับรถมาเพื่อมาเก็บสิ่งนี้ค่ะ ด้านหลังของคุณครูเห็นไหมคะ ใบชะพลูค่ะ ปกติตรงนี้จะงามมากเลย ช่วงหน้าแล้งเขาก็โทรมไป ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกใบแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาเก็บใบชะพลูเอาไปทำเมนูอาหารค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ ใบนี้ใหญ่มาก เห็นไหมคะนี่ ค่ะ ใบโตมากเลยค่ะ ได้แล้ว ค่ะ ใบชะพลู หอมมากเลย งั้นเดี๋ยวคุณครูก็เอาอันนี้ไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดู บริเวณ ที่คุณครูปลูกพยุงไว้กับลูกนะคะ ค่ะ เมื่อ2 วันที่แล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ สงสัยงานช้างนะต่อไปเนี้ย คาดว่าพ่อมองแล้วล่ะ ว่ามี เปอร์เซ็นต์ต้องแก้ไขแก้ปัญหาค่ะงั้นเดี๋ยวเก็บก่อน สรุปก็ เรื่องใหญ่ค่ะ เพราะถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ต้นไม้คุณครูตายแน่นอน คุณครูก็คงจะต้องบริหารจัดการก่อน ก็คือยังกลับบ้านไม่ได้ ส่วน ใบชะพลูก็เก็บไว้ก่อนในรถ นะคะ เดี๋ยวคุณครูต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเดินน้ำซิว่าจะทำได้ขนาดไหน เพื่อจะได้พยุงต้นไม้ให้อยู่ได้ก่อนนะคะ ค่ะ จะทำได้แค่ไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ลูกของคุณครูอ่ะเขาจะมาทำเองในช่วงวันหยุดค่ะ แต่พอดีสัปดาห์นี้เขาไม่ได้กลับ ต้นไม้ครูต้องแย่แน่ คุณครูก็เลยต้องแก้ปัญหาไปก่อนนะคะ เป็นไงบ้างสามสายของคุณครู สรุปว่าไงดี เพื่อนๆดูแล้วผ่านไหมคะ น่าจะผ่านนะ อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ อันนี้ ขาดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้ เอามาใส่ เสร็จค่ะ เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลย ตอนนี้เราก็ได้อะไรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่ออันนี้ เพื่อจะได้เชื่อมตรงนี้นะคุณครูยังไม่ได้ทากาวนะคะ เอาเก็บไปก่อน เพราะว่าเผื่อมีการเปลี่ยนแปลง จะได้ทดลอง ค่ะอันนี้ ต่อแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสายเมน ที่เราตัดเอาไว้นะคะ เรามี ตัวนี้เสียบอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเชื่อมตัวนี้เลยนะคะ เราก็จะตัด เสียบเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวแยกไปตามเส้นนี้นะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเส้นเมนที่เราวิ่งเข้าสวนพยุงนะคะ อันนี้เย็นมากแหละ เดี๋ยวคุณครูก็จะขอปิดคลิป ก่อนนะคะ ขอกลับบ้านก่อน เหนื่อยมากเลย วันนี้คิดมาตอนบ่าย บ่ายโมงเศษๆมาเก็บใบชะพลู แต่กลายเป็นเรื่องเลยนะคะ ก็ถือว่าได้งานนะคะ ค่ะ งั้นคุณครูขอปิดคลิปก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ค่ะ สวัสดีค่ะ